4 ขั้นตอนการใช้ EMA Golden Cross Win Rate สูง 66% ทำได้อย่างไร ดูให้จบคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ มาพบกับคอนเทนต์ของ Forex นะครับ ทุกวันศุกร์ 5 โมงเย็นนะครับ ในคลังระบบเทรด EP ที่ 152 และขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคอนเทนต์ดีๆ เพิ่มเติมนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่ในช่องวิดีโอของเรานะครับ นั่นก็คือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ใครที่เทรดฟิวเจอร์นะครับในเหรียญคริปโตพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นนะครับสำหรับคอนเทนต์ของคริปโตเคอเรนซีนะครับ โอเค มาที่ EP 152 ของเราในวันนี้นะครับ ความน่าสนใจก็คือจะใช้ indicator ที่ทุกคนบนโลกในการเทรดเนี่ยผมว่ารู้จักกันอย่างดีแน่นอนนั่นก็คือ EMA นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะใช้ EMA นะครับ 2 เส้นนะครับ cross ไป cross มาแบบนี้ แต่สร้าง win rate สูงถึง 66% นะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ โดยมี 4 step ขั้นตอนนะครับใน part ที่ 1 และสุดท้ายนะครับก็จะมีการ back test นะครับใน part ที่ 2 part สุดท้ายให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามที่มุมบนด้านขวามือนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน part ถัดไปนะครับ ส่วน 4 step ขั้นตอนนะครับเทรด setup อย่างไรนะครับทำอย่างไรถึงได้ win rate ถึงขนาดนี้ โดยใช้อินดี้ง่ายๆ 2 ตัวเท่านี้นะครับทำได้อย่างไรพร้อมแล้วติดตามชมได้เลยครับ มาถึง part ที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น 4 step setup การเทรดนะครับใน EP ที่ 152 นี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะใช้ indicator พื้นฐานนะครับ เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ นั่นคือตัว EMA นั่นเอง EMA ที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือจะใช้ EMA period 8 และ EMA period 21 นะครับ 2 เส้นนี้เท่านั้นสำหรับคู่เงินออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้กับคู่เงินอื่น หรือว่าสินค้าอื่นๆ ก็ต้องปรับนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบก่อนที่จะใช้จริงนะครับ ถัดมานอกจากที่เราจะใช้ตัว EMA ในวันนี้นะครับ cross ไป cross มาในการบอกเทรนด์แล้วนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะใช้ตัว price action นะครับในการเข้าเทรดนะครับ price action ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือตัว reversal bar นะครับ reversal bar คืออะไรนะครับ reversal bar ก็คือ pattern ในการกลับตัวนั่นเองนะครับอย่างเงี้ยนะครับ สมมติวันนี้ลงมานะครับเจอ reversal bar แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะฮะ reversal bar นะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ reversal bar แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ bearish และ bullish reversal bar นะเดี๋ยวผมจะแจก indicator นะครับคอยที่จะ detect นะครับหรือว่าค้นหาตัว reversal bar ให้กับคุณด้วยนะครับใน part สุดท้ายนะครับ มาดูเรื่องของ bearish reversal ก่อนนะครับ bearish reversal นะครับ บาร์ที่1นะครับเกิดอย่างไรก็ได้นะครับนี่คือซ้ายเปิดขวาปิดนะสำหรับคนที่ดู bar chart ไม่เป็นนะครับง่ายนะครับเหมือนแท่งเทียนแหละนะครับซ้ายเปิดขวาปิดนะครับแท่งแรกเนี่ยเกิดยังไงก็ได้นะครับส่วนแท่งที่2เนี่ยนะครับจะเป็น bearish ได้เนี่ยเปิดตรงนี้ถูกไหมครับซ้ายเปิดจำได้ไหมครับจะต้องมีผู้ซื้อนะครับดันราคานะครับจน break high ของแท่งที่1ไปก่อน ดูดีนะครับแต่จังหวะที่2นะครับท้ายตลาดเนี่ยจะต้องมีผู้ขายขายกลับลงมาทำให้ราคาปิดนั้นปิดต่ำกว่า high ของแท่งที่1นะถ้าเกิดเป็นรูปแบบทรงประมาณนี้นะครับมีการซื้อขึ้นไปแล้วมีการขายย้อนกลับมาแล้วดูราคาปิดเป็นหลักนะครับต้องปิดต่ำกว่าแท่งที่1แบบนี้นะครับก็จะเป็นทรงของ reversal bar นะครับแท่งที่3อันนี้คือแท่งที่2เนาะแท่งที่3เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีการกลับตัวลงนะครับอันนี้คือ pattern ของ bearish reversal นะครับสุดท้ายกลับตัวลงเลยเลือก bearish ส่วนถัดมานะครับคือ bullish reversal นะครับแท่งที่1เกิดยังไงก็ได้นะครับอันนี้ซ้ายเปิดขวาปิดนะครับ มันจะยึกยักยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะสำคัญคือแท่งที่2ตรงนี้ครับ แท่งที่2เนี่ยนะครับจะเป็น bullish นะครับหรือว่ากลับตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะฮะแท่งที่2เนี่ยนะครับความสำคัญคือจะต้องมีการขายนะครับเปิดตรงนี้เนาะมีการขายขึ้นขายกลับลงมาก่อนนะครับในจังหวะแรกนะครับผู้ขายขายหนักเลย ขายจนเลยครับ ทะลุโลของแท่งที่1ครับ ต้องขายจนหลุดโลเลยนะครับพอขายหลุดโลเสร็จนะครับช่วงท้ายตลาดนะครับมีการซื้อคืนกลับขึ้นมาทำให้ราคาปิดนั้นปิดสูงกว่าโลของแท่งที่1นะมีการ break low และก็สุดท้ายปิดสูงกว่า low นะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนผู้ซื้อดันกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแท่งถัดไปคือแท่งที่3เนี่ยมีโอกาสที่ราคานั้นจะขึ้นนะครับหรือว่ากลับตัวขึ้นไปนั่นเอง เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างจริงนะครับอันนี้เป็น pattern ของการกลับตัวนะเป็น price action อย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเรียกว่า PA นั่นเองนะ โอเคเรามาดู step ของเรานะครับ step ที่1นะครับผมจะนะครับทำการใช้ EMA Golden Cross แบบธรรมดาเลยนั่นก็คือสมมุติว่าเป็นตลาดขาขึ้นนะครับตัวอย่างขาขึ้นนั่นก็คือผมจะรอให้เส้นสีเหลืองนั้น cross ตัดเหนือเส้นสีขาวขึ้นไปนะครับอันนี้คือจังหวะที่1นะครับหรือว่าเป็น step ที่1นั่นเองนะครับก็คือ EMA Golden Cross นะครับจะสังเกตว่าตรงนี้มันมีการ cross ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่จังหวะนี้นะฮะ เส้นสีเหลือง cross ขึ้นนะครับตัดเส้นสีขาวขึ้นไป EMA Golden Cross เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ pattern ที่1นะ ดูดีๆนะครับ EP นี้ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับผมว่ามันเรียบง่ายมากๆเลยนะฮะ อันดับที่2นะครับผมจะรอการนะครับ pull back กลับมานะครับแล้วก็ pull back กลับมาง่ายๆเลยครับดันมาจนถึงไหนครับดันมาจนถึงเส้น EMA 21 ก็คือเส้นสีขาวนั่นเองเห็นไหมตรงนี้มันมีการ pull back กลับมาละที่เส้น 21 เรียบร้อยละเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้า step ที่2ละ พอ 2 มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องรอคอยนะครับ คือ step ที่ 3 ผมจะรอการเกิด pattern ของ reversal bar ครับ reversal bar นะครับ ในกรณีขาขึ้นจะต้องเป็น bullish reversal อ่ะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ รู้ได้อย่างไรนะครับ ทบทวนนิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้คือแท่งที่ 1 ถูกไหมนี่คือแท่งที่ 2 จะสังเกตว่า low ของแท่งที่1เนี่ยถูกเบรกลงไป แล้วก็มีการซื้อกลับขึ้นมา ทำให้ราคาปิดนะครับ ปิดสูงกว่า low ของแท่งที่1นะครับ อาการเหมือนกับมีการขายมาก่อนนะครับ แต่ว่าอะไรครับ แนวโน้มของ step ที่1เนี่ยยังคงเป็น up trend อยู่ถูกปะตรงนี้ก็เลยมีเลยครับ ผู้ซื้อดันราคากลับขึ้นมาทำให้ราคาปิดมันสูงกว่าแท่งที่1นะก็จะเกิดเป็น pattern ของตัว reversal bar ใน step ที่ 2 นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็น reversal bar REV แล้วกันนะครับ ทันไหมแท่งนี้นะครับ reversal bar ตรงนี้คือ step ที่ 3 นะครับ ขออภัย step ที่ 2 คือการ pull back นะครับ step ที่ 3 คือการเกิด reversal bar นะพอเกิด reversal bar เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าออเดอร์ใน step ที่ 4 ทันทีเลยครับ โดยการเข้าออเดอร์นั้นจะเป็นการใช้คำสั่งแบบ pending order นะครับ pending ที่ไหน pending ที่ high นะครับของแท่ง reversal bar ตรงนี้นะครับ ผมก็จะขาขึ้นนะก็จะตั้งเป็นลักษณะของ buy stop รอไว้นะครับ stop loss วางไว้ด้านล่างของ bar ที่เป็น reversal bar นะครับ อันนี้คือ stop loss นะครับ ส่วน TP ก็คือ RR 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ หมายถึงว่าถ้าตรงนี้ระยะ x นะครับ เราก็ต้องวัดขึ้นไปเนี่ย 1.5x นะครับในการทำกำไรนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูภาพตัวอย่างนะครับ ทำการ pending นะครับที่ high ตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ SL ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อ buffer เล็กน้อย ส่วนระยะ TP คือ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ TP ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 0.7229 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ 1-2 เท่านะครับ ในการ back test ผมใช้ที่ 2%นะครับ ขออภัยนะครับ 1-2%นะครับ ในการ back test ผมใช้ risk อยู่ที่ 2%นะ ก็เดี๋ยวลอง play ดูนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะ เห็นปะอ่ะ ตรงนี้ก็ TP ไปเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เข้าใจกันอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็จดได้ทบทวนได้นะครับ step ที่ 1 ก็คือมีการ golden cross นะครับของ EMA 8 cross 21 ขึ้นนะครับ สีเหลืองอยู่บนสีขาวอยู่ล่างนะครับ step ที่1 step ที่ 2 มีการ pull back ลงมานะครับ pull back นี้จะต้องลึกลงมาถึง EMA เส้นสุดท้ายคือเส้น 21 step ที่ 3 นะครับ รอการเกิด bullish reversal bar และ step ที่ 4 คือทำการเข้าออเดอร์โดยการตั้ง pending นะครับ แล้วก็ stop loss ก็ไว้ที่ low ของแท่ง reversal bar RR นะครับหรือว่าจุด take profit นั้นอยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับตรงนี้คือเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นการสรุปนะครับในการเทรดขาขึ้น เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างในการเทรดขาลงกันดูครับก็เป็นตัวอย่างในการเทรดขาลงนะครับทำตรงข้ามกับขาขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ step ที่1นั่นคือเราต้องรอการ crossover ลงนะครับ เส้นสีเหลืองจะต้องมุดนะครับหรือว่า cross ลงด้านล่างนะครับของเส้นสีขาวนั่นเองนะครับ เพื่อแสดงความเป็นขาลงในขั้นตอนที่1นะครับนั่นก็คือตัว EMA filter นั่นเองนะครับตรงนี้อย่างนะตรงนี้จังหวะนี้นะครับมีการ crossover ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับอะไรครับ พร้อมกับ step ที่ 2 พ่วงมาด้วยเลยนะครับ อันนี้คือ step ที่1นะ crossover ของ EMA นะครับ step ที่ 2 คืออะไรครับ มีการ pull back นะครับ deep ขึ้นไปถึงอะไรครับ EMA เส้นบนสุดนั่นคือ EMA 21 ทันไหมตรงแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น step ที่ 2 ในการ pull back ก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ 1 มานะครับ 2 มาด้วยนะครับ step ที่3นะครับที่เราจะต้องรอนั่นก็คือการเกิดเพียงแค่ตัว bearish reversal นะครับ ตรงนี้จะเล่นเป็นลักษณะของ bearish reversal แล้วนะครับ bearish reversal เกิดขึ้นแท่งไหนครับ แท่งเมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมทำการ play ข้ามมา เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูนิดหนึ่งนะครับ โอเค นั่นคือแท่งนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ รู้ได้ไงว่าเป็น bearish reversal นะครับ ย้อนกลับมาดูตัวอย่างนะครับ bearish reversal คือตรงนี้นะครับ แท่งที่ 1 เกิดยังไงก็ได้นะครับ ส่วนแท่งที่ 2 มีการเบรกนะครับ ทะลุ high ขึ้นไป แล้วก็มีการขายกลับลงมาทำให้ราคาปิดนั้นปิดต่ำกว่า high ของแท่งที่1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการหมุนเพื่อลงนะครับย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีการอะไรครับ break high นะครับเบรกขึ้นไปนิดนึงนะครับแหลมขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการอะไรครับ เทกลับขายลงมาทำให้ราคาปิดนั้นปิดต่ำกว่า high เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเงื่อนไขของลักษณะของ bearish reversal bar นะครับใน step ที่ 3 นั่นเอง พอเจอ 1 2 3 เข้าออเดอร์ทันทีนะครับใน step ที่ 4 นะครับ ก็คือตั้งออเดอร์โดยการใช้ pending order นะครับ หรือว่าการตั้ง sell stop นั่นเอง ที่ไหนครับ ที่ low ของแท่ง reversal bar stop loss ก็เผื่อ buffer ด้านบนนิดนึงนะครับ 3-5 pip นะครับ อย่าลืมคำนวณความเสี่ยงตรงนี้ดีนะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนหนักหรือล้างพอร์ตนะครับ เน้นย้ำกันทุก EP เลยนะครับ แต่ก็มีคนที่ยังไม่ตั้งนะครับ หรือตั้งแล้วก็นำออกนะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ อยากให้ keep กับระบบไว้นะครับ ไหนๆก็สละเวลามาดูกันแล้วนะครับ อยากให้ได้กำไรแล้วก็ขาดทุนให้เหมือนโดนข่วนนะครับ เวลาเสียเนี่ยต้องเสียเหมือนโดนข่วนนะครับ ผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับแต่เวลาได้เนี่ยเราต้องได้เต็มรอบนะครับ อย่าทำตรงกันข้าม โอเค ตรงนี้ก็ TP ไปเรียบร้อยนะครับ ในจังหวะอื่นๆ เราก็สามารถจะเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นไม้นี้ TP ไปแล้วถูกไหมครับ แต่สังเกตไหมครับว่ามันเกิดอีก1นะครับ1 signal นะครับ ก็คือมีการ pull back ลงมานะครับ แล้วก็มาเลยครับ pull back ขึ้นไปถึงเลยครับ EMA เส้น 21 ด้านบนตรงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ step ที่2 step ที่ 3 คืออะไรครับ reversal bar แท่งไหนแท่งนี้ครับ Break high นะครับ แต่อะไรครับ ปิดต่ำกว่า high เห็นปะ ดังนั้นจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์นะครับซ้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อีก1ออเดอร์โดยการตั้ง pending ที่ low นะครับ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ high ด้านบนเผื่อ buffer เล็กน้อยนะครับ ระยะ TP ก็คือ 1 ต่อ 1.5 นะ อันนี้คือไม้ที่2แล้วนะครับ ไม้แรกเรา TP ไปแล้วนะครับ อันนี้อาจจะไกลนิดนึงนะ โอ้โหลุ้นพอสมควรนะครับ จะถึงไม่ถึงนะ ไม้นี้จบไปแล้วนะครับ ไม้ที่ 1 อันนี้ไม้ที่2แล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้า pattern นะครับ หรือเข้า step ของเรานั่นเอง เราก็เลยต้องทำการ sell นะครับ โอเค ตรงนี้ก็แตะ TP ไปอีก เห็นปะ นะครับ อันนี้คือเส้นแบ่ง TP ของเรานะครับ อันนี้คือ take profit เนี่ย ก็มาโดนแถวๆนี้ก็ได้นะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็มีสัญญาณอีกนะครับ คำถามนะครับที่จะต้องตามมาอย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือถ้า pending แล้ว ไม่ชนออเดอร์ทำอย่างไรนะครับ เช่นแท่งนี้ นะครับ แท่งนี้เป็นลักษณะของ bearish reversal เลยนะครับ เพราะว่านะครับ break high แล้วก็ปิดต่ำกว่า high นะครับ เราก็ทำการเข้าpending order เนาะ SS นะครับ หรือว่า sell stop แต่จะสังเกตว่าแท่งถัดมานะครับ มันไม่ได้มาชนตัว sell stop นะครับ ถ้าเกิดเคสแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับจำไว้ดีๆนะครับ delete order ทิ้งเลยครับ เราจะไม่เล่นครับ เราจะไม่เล่นนะครับ ถ้าเล่นนะครับจะต้องชนออเดอร์ในแท่งถัดไปเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น trick นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นตัวอย่างในการเทรดขาลงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ การ back test ในตลาดจริงนะครับ ว่า win rate 66%นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับปะติดตามชมได้เลยครับ เทรด102 DNA Matching Course คอร์สเรียนที่สามารถวัดผลการเทรดได้ตั้งแต่ก่อนเรียน ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินปอนด์เราก็จะสามารถจับคู่หรือว่ามีระบบที่เหมาะกับคู่เงินปอนด์ให้ คู่เงินออสเตรเลียนดอลลาร์ก็เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงคู่เงินเยน จะเห็นว่า performance นั้นมี equity curve ที่เป็นธรรมชาติ drawdown เราจะคุมให้ไม่เกิน 30%และพิเศษสุดๆ ก็คือการอัปเดตในคู่เงินทองคำใน Day Trade 102 ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถที่จะ สร้างพอร์ตเติบโตจาก 1,000 เหรียญเป็น 7,300 เหรียญได้ภายในระยะเวลา 6 ปี นี่คือ MyFXBook ของผลการเทรด Day Trade 102 นะครับ ตั้งแต่ กลางปีที่แล้วปี 2020 จนถึงปัจจุบันคือเดือนมีนาคม 2021 นะครับ ก็สร้างผลตอบแทนไปแล้วเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 60.7%นะครับ monthly นะครับหรือว่าค่าเฉลี่ยผลกำไรต่อเดือนอยู่ที่ 4.61%ต่อเดือน drawdown นั้นค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกอยู่หน้าจอนะครับ Daytrade 102 ก็มีเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำงานหรือว่ามีการเทรดเป็นไลฟ์นะครับ ก็คือตัว VIP Signal Line นะครับ ก็จะแจ้งจุดเข้านะครับ stop loss และจุด take profit ให้กับคุณในยามที่คุณไม่สะดวกนะครับ ก็ติดตามทุกอย่างได้ใน Daytrade 102 DNA Matching Course ครับ โอเค มาถึง part สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ back test ในตลาดจริงนะครับ เราอยู่กันบนคู่เงิน AU นะครับ time frame 4 ชั่วโมง หรือว่า Australian Dollar นั่นเองนะครับ บน Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับ ตรงนี้คือภาพของการ back test นะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับ ย้อนหลังไปก็ ไกลพอสมควรเหมือนกันนะครับ ระยะเวลาประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ ก็win rate อยู่ที่ 66%นะครับ เดี๋ยวจะนำบางช่วงบางตอนบางตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเค เส้นที่ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเส้น EMA นะครับ สีน้ำเงินคือเส้น 8 นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึงนะ exponential นะครับ แล้วก็ period 8 apply to close นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเส้นล่างนะครับ ก็เป็นเส้น 21 นั่นเองนะ ส่วน ตัวจุดๆนะครับ จุดน้ำเงินและจุดแดงเนี้ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือตัว indicator พิเศษนะครับ ชื่อ Price Action Combo นะครับ ซึ่งตัวนี้เคยโปรโมทหรือว่า แนะนำการใช้ไปหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ เผื่อบางคนเพิ่งมาติดตามนะครับ ก็เป็น indicator ที่ดีมากๆนะครับ ทางทีมงานผมเขียนขึ้นมาเองนะ ก็ จะมี price action รวบรวมอยู่ในนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วแต่เราหยิบเลือกใช้เลย เช่น pin bar นะครับ เราไม่ได้ใช้วันนี้เรา false ไว้นะครับ inside bar ไม่ได้ใช้ false ไว้นะครับ engulfing bar ไม่ได้ใช้ false ไว้ reversal bar นะครับ วันนี้เราใช้ก็คือติ๊กเป็น true นั่นเองนะ หลักการง่ายๆก็คือถ้ามันเป็น bullish reversal นะครับ มันจะแสดงจุดสีฟ้านะครับ ส่วนถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของ bearish reversal นะครับ มันจะแสดงเป็นจุดสีแดงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้ง่าย ๆนะครับ ผ่านตัว indicator ตรงนี้นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างที่ ได้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เรียกขวัญและกำลังใจ นะ ตรงนี้มีการ cross ลงนะครับ ใน step ที่ 1 มาแล้วนะครับ ตรงนี้ cross ลงนะ พอ cross ลงเสร็จนะครับ cross ลงเสร็จก็มีการอะไรครับ pull back นะครับ pull back ไปที่ไหนนะครับ เนี่ยก็มาใกล้ๆกันเลยนะครับ pull back มาบริเวณนี้ แล้วก็เกิดเป็นอะไรแล้วครับ ลักษณะของนะครับ bearish reversal นะครับ ทราบได้จากไหนนะครับ จุดแดง นะครับ ก็มีการอะไรครับ break high แล้วก็ปิดต่ำกว่า high เห็นปะ เพื่อหมุนเพื่อลงต่อนะครับ เราก็ตั้ง sell stop ไว้เลยนะครับ แล้วก็ stop loss ไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็มันก็ลงไป TP เท่านี้เองนะครับ ก็ติ๊กถูกไว้ ตรงนี้ก็มีตัวอย่างที่มันได้ติดๆกันนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจแล้วนะในคอนเซปต์นะ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ pull back มา แต่ว่าในจังหวะตรงนี้ไม่มีตัว reversal bar เกิดขึ้นเลยนะครับ สังเกตว่ามันไม่มีจุดเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เล่นนะครับ เรามาได้เล่นอีกทีก็คือตรงนี้ เห็นจุดสีฟ้าไหมครับ ขาขึ้นนะครับ ต้องมองหา bullish reversal นะครับแล้วก็ทำการตั้ง pending ไว้นะครับ ตั้ง SL นะครับ แล้วก็ TP ไปนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งสัญญาณ นะครับ สามารถเล่นไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ก็ pull back มาที่ EMA 21 เช่นเดียวกันนะครับ deep pull back ลงมานะครับ เราก็ตั้ง pending นะครับ อีกหนึ่งไม้เห็นปะ ถัดไปอีกไม่นานก็มีอีกนะครับ แสดงจุดอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสีน้ำเงิน เห็นปะ dip ลงมานะครับชน EMA 21 นะครับ แล้วเราก็ตั้งเห็นปะมันก็เป็นการ pull back เพื่อไปต่อนะครับ pull back เพื่อไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็มี 3 ไม้ติดๆ แล้วก็จะมีไม้เสียนะครับ อันนี้คือปัจจุบันเลยนะครับ ที่อัดคลิปเลย นะครับค่อนข้างจะใกล้ปัจจุบันสุดๆทำไมตรงนี้ถึงเสียนะครับ ก็ หลังจากที่มัน pull back ไปนะครับ แล้วมันก็มาเกิดเป็นลักษณะของ bullish reversal ที่แท่งนี้ เห็นปะชน EMA 21 นะครับ 21 แล้วก็ ชน EMA 21 นะครับ แท่งโทษขออภัยนะครับ แท่งนี้ มาดูตรงนี้ที่เสียนะครับทำไมถึงเสียนะครับลองมาดูกันนะครับตรงนี้ มี EMA 21 อยู่นะ เรามาดูกันนะครับว่าทำไมตรงนี้ถึงเสียนะครับ อันนี้ผมขยับเส้นมานะครับ เส้นแท่งที่เสียคือแท่งนี้ครับ จะสังเกตว่ามันฟ้องเป็นลักษณะของ bullish reversal นะครับเราก็ทำการเข้าออเดอร์ไปถูกไหมแล้วมันก็เตะเราออกนะครับ เพราะ SL เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราเปิด buy ไป นะครับ ตาม step ขั้นตอนแล้วนะครับแท่งถัดไปเนี่ยตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาชนก่อนแล้วมันก็ลากเราลงมาครับ ก็ชน stop loss ไป ไม้เนี้ยจริง ๆ เสียนะครับ ไม้นี้เสียเห็นปะ เพราะมันไปแหย่ stop loss ก่อนนะครับ แต่อะไรครับ มันก็มีสัญญาณเกิดขึ้นถัดไปอีกนะครับ พักตัว EMA 21 ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดเป็นสัญญาณของ bullish ด้วยนะครับ เราก็ต้องเข้าอีกนะครับ วัดใจอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ตั้ง buy stop ข้างบนนะครับ stop loss รอข้างล่าง เห็นปะ แล้วมันก็วิ่งจูดขึ้นไปนะครับ TP นะครับ1ต่อ 1.5 เท่าบนนี้ ก่อนที่จะร่วงลงมา ปะแล้วตรงนี้เริ่มมีสัญญาณอีกแล้ว เพราะอะไรครับ ขึ้นจุดสีฟ้า นะครับ แล้วมันก็เข้า pattern ด้วยไงนะครับ pull back มาที่ EMA 21 เห็นปะ แล้วก็เป็นลักษณะ bullish reversal นะครับ indicator ฟ้องไว้ จบแท่งนี้นะครับ ก็ต้องเปิด buy stop รอไว้นะครับ SL รอไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ชน order ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ชน order ตรงนี้ ก็ทำการเลยครับ delete order นี้ทิ้งนะครับหมายถึงว่าแท่งนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นไปชนนะครับ โอเคปะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ มีทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ลองไปทดสอบทดลองกันดูนะครับ การเทรดตามระบบผมเน้นย้ำนะครับ มันจะทำให้คุณไม่หลงทางนะครับ แล้วก็ทำให้คุณมี strategy ทำให้ปรับ mindset คุณได้ด้วยนะครับ บางคนที่มีปัญหา mindset นะครับ เนื่องจากคุณไม่เคยทำการบ้านมาก่อนนะ ผมว่าอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าคุณมีระบบ หรือบางคนอาจจะไม่มีระบบนะ แล้วก็ลงตลาดจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณโดน stop ช่วงที่มันเป็น drawdown อย่างเช่นช่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยโดนแพ้ติดกันรัวๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยแพ้ติดกันรัวๆอย่างเงี้ย นะครับบางคนก็ถอดใจไปเลยนะครับแพ้ติดกัน1 2 3 4 5เนี่ย6นะครับ6ครั้งรวดเนี่ยตรงนี้นะครับมีชนะอยู่ไม้เดียวเนี่ยนะครับบางคนก็เลิกไปนะครับคือออกไปจากตลาดเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ละ ทั้งที่อะไรครับจริงๆแล้วระบบเนี่ยถ้าเกิดว่าฝืนตรงนี้นะครับ ทำตามระบบมาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะมีกำไรละแต่ตรงนี้มันก็จะ turn กลับมาละเห็นปะ นะครับการเทรดมันก็เหมือนการโยนเหรียญนะครับบางครั้งมันก็อาจจะออกก้อยติดๆกันก็ได้นะครับเช่นตรงนี้ คุณก็อาจจะเสียสัก6ครั้งนะครับมันไม่ได้ถึงแม้มันจะ 50-50% ก็จริงนะแต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะต้องออกแบบ สลับกันตลอดนะครับไม่ใช่เรื่องหัวก้อยหัวก้อยนะ จริงๆมันอาจจะออกก้อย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 กันนะครับถ้าช่วงไหนที่ตลาดมันไม่เป็นใจนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องอยู่รอรับนะครับในช่วงตลาดที่มันแจกเงินให้เรานะครับคุณก็ต้องอยู่รอได้ด้วยนะไหนๆก็รอช่วงเสียเงินได้แล้วนะครับก็ต้องรอช่วงรับเงินได้ด้วยนะโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างกันด้วยนะครับหากใครนำระบบไป backtest แล้วได้ผลอย่างไรนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ